เทือกเขา Minecraft ที่สวยงาม ระบบนิเวศสมบูรณ์ ตั้งอยู่ใจกลาง x เก้าสิบสาม z สองหกห้าห้า มีถ้ำพร้อมลง ใจกลางพร้อมสร้างบ้าน บรรยากาศดี มาชมวิวกัน ใกล้ๆมีซากประตูเนเธอร์ โอบล้อมไปด้วยไอหนาวหิมะ เมื่อเราดำดิ่งลงไปใต้พิภพ ก็จะเจอเหมืองนี้สิ่งที่เรียกว่า Mineshaft ลึกลงไปอีกแล้วก็จะเป็น Ancient City เอาละปักซีดไว้ให้แล้ว ไปสร้างดูกันเองเลย ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ Thank you มากๆ ไปละ เจอกัน